How many words you need to know in English? มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษทั้งหมดกี่คำที่เราจำเป็นจะต้องรู้ คลิปนี้มีคำตอบครับ ในการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ผู้เรียนนะครับจำเป็นจะต้องรู้คำศัพท์ประมาณ 3,000 คำ หรือ 3,000 words นะครับ รู้ 3,000 คำเนี่ยได้อะไรบ้าง ประมาณ 95%นะครับ คนที่รู้คำศัพท์ 3,000 คำเนี่ย จะเป็นคนที่สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้ อ่านบทความภาษาอังกฤษ สามารถฟังพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้อยู่ในระดับปานกลางเท่านั้นนะครับ ได้ในระดับปานกลางหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า intermediate level นะครับ หรือระดับกลางนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ชาว native speakers หรือเจ้าของภาษาเองเนี่ยเขาจะใช้คำศัพท์ประมาณ 20,000 ถึง 35,000 คำนะครับ 20,000 ถึง 35,000 คำนะครับ ถ้าเทียบกับเราแล้ว 3,000 คำเนี่ย ก็คือในระดับกลาง แต่ถ้าเราอยากจะเก่ง เราอยากจะ advance ขึ้นไปอีก เราจะต้อง effort ตัวเอง พยายามตัวเองให้เก่งภาษาอังกฤษให้เทียบเท่ากับชาว native speaker ให้ได้นะครับ ถ้าเรารู้คำศัพท์ประมาณ 20,000 คำขึ้นไปแล้วเราสามารถฟังพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้แบบ fluently นะครับ แต่ถ้าใครลองเช็คตัวเองแล้วไม่ถึง 3,000 คำเลย ก็ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะครับ ผมมีทริคหนึ่งนะครับ มีเทคนิคหนึ่งนะครับที่อยากจะแชร์นะครับ การประเมินตัวเองว่าเราเนี่ยรู้คำศัพท์ประมาณกี่คำ โดยให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า test your vocabulary นะครับ ก็เข้าเว็บไซต์นั้นมันก็จะมีคำศัพท์มาให้เราดูว่าเราเนี่ยรู้คำศัพท์ประมาณกี่คำนะครับ ถ้าเรารู้ความหมายนะครับ ให้เรา mark หรือติ๊กถูกนะครับ แต่ถ้าคำศัพท์ไหนเราไม่รู้เนี่ยเราไม่ต้อง mark นะครับ ก็มันก็จะประเมินให้เรานะครับ ว่าเราเนี่ยน่าจะรู้คำศัพท์ประมาณกี่คำนะครับ ลองเข้าไปเล่นๆดูนะครับ ลองเข้าไปเช็คประเมินตัวเองดูว่าตัวเองเนี่ยรู้คำศัพท์ประมาณกี่คำนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสาระน่ารู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ อยากเก่งภาษาอังกฤษกับครูโจอี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ กดติดตามกด subscribe ในช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ